ถ้าไม่สมัคร Meta Verified มีผลกับการเปิดสร้างรายได้หรือไม่ วันนี้มาฟังกันนะคะ ยังมีมือใหม่หลายท่านนะคะ ที่สอบถามเปิ้ลเข้ามาว่า ที่เขาสอบถามแบบนี้ค่ะ Meta Verified ขึ้นสีฟ้าประมาณนี้จะถามบ่อยๆเนี่ยค่ะ ให้เราสมัครเนาะ มันมีผลต่อการที่จะสร้างรายได้เราหรือไม่นะคะ อันนี้เปิ้ลแนะนำนิดนึงนะคะว่า Meta Verify เนี่ยคือการที่เราสมัครกับ Facebook ถ้าเป็นบุคคลเนี่ยค่ะ เดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทที่เราจะต้องจ่ายให้กับ Facebook นะคะทุกคน แล้วก็จะได้สัญลักษณ์ติ๊กสีฟ้าอยู่ด้านหลังชื่อโปรไฟล์เรา ทีนี้ตรงนี้ค่ะจะยืนยันว่าเราอ่ะคือตัวจริงไม่ใช่ตัวปลอมนะคะ สมมุติว่ามีคนที่จะไปสร้างเอาภาพเรา เอาภาพเราเอาข้อมูลเรานะคะ ไปสร้างอีกเฟซหนึ่งหรือเพจหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันนั้นน่ะคือตัวปลอม เราคือตัวจริง เพราะเราจะได้สัญลักษณ์ติ๊กสีฟ้าแล้วก็ได้สิทธิพิเศษจาก Facebook อีกหลายอย่างนะคะ นี่คือการยืนยันตัวตนของ Meta Verify เดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทที่เราจะต้องจ่าย แต่ในขณะเดียวกัน เราไม่สมัครก็ไม่เป็นไร ถ้าคิดว่าเรายังมือใหม่อยู่ ผู้ติดตามยังไม่เยอะ ยังไม่ได้ช่องใหญ่มากมายนะคะ ก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องสมัครก็ได้ ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดนะคะ แต่ถ้าสมัครก็จ่ายให้ Facebook เดือนละสาม สาม เอ้ย เดือนละ สามร้อยสามสิบ บาทแค่นั้นเองค่ะ ทีนี้มีผลกับการที่ Facebook จะเปิดสร้างรายได้ Reels ดาว โฆษณาในสตรีม โบนัส อะไรต่างๆ ให้เราไหม อยากจะบอกว่าไม่มีผลค่ะ นะคะ ทุกคนไม่มีผลกับการเปิดสร้างรายได้นะ นะคะ แยกกันคนละอย่างเลยค่ะ การที่เขาเปิดสร้างรายได้ให้เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิป Reel สตรีม อะไรพวกนี้ เราเข้าเกณฑ์ของ Facebook เขา คลิปเราอาจจะเป็นไวรัล เราอาจจะโพสต์สม่ำเสมอนะคะ Facebook เขาเห็นว่าเราเข้า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าเกณฑ์นะคะ เขาก็จะเปิดการตั้งค่าให้เรา เราก็ค่อยไปตั้งค่าสร้างรายได้นั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะ เพจที่เปิ้ลอินดี้ก็ยังไม่ได้สมัคร Meta Verify นะคะ ถ้ายังไงทุกคนมือใหม่ทุกคนไม่ต้องกังวลนะคะ ลงคลิปทุกวัน โพสต์ทุกวัน ความขยัน ความพยายามนะคะ มีความสม่ำเสมอ มันไม่เคยทำร้ายใครค่ะ เหมือนที่เปิ้ลบอกว่า คนที่ภูมิใจคนแรกก็คือตัวเราเองค่ะทุกคน เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ